บ้านอัปรีดี แหล่งอเวจี คนล้มล้าง สสก้าวไกลแย่งกันจองคิวลี้ภัยนะจ๊ะ เมื่อเร็วๆนี้เราได้ข่าวธนาทวยไฮเปอร์ลูปซื้อบ้านในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเคยเป็นบ้านพักของนายปรีดี สมัยที่เคยลี้ภัยอยู่ฝรั่งเศส ซึ่งการซื้อบ้านพักในต่างประเทศของบรรดาคนร่ำรวยนั้น มันไม่ใช่เรื่องแปลกส้นตีนอะไรหรอก แต่การที่ไอ้ธนาทวยซื้อบ้านปรีดีนั้น มันมีเจตนาแอบแฝงไปด้วยเป้าหมายทางการเมืองอย่างชัดเจน ไม่ว่าเป็นการใช้บ้านหลังนี้ในการจัดอีเวนต์หรือว่าพวกอีเวนต์ก็ไม่รู้สร้างกระแสการเมือง เชื่อคิงสิว่าเดี๋ยวพวกมันก็จะมีการจัดอีเวนต์ศิลปิน แต่แอบไปด้วยการโจมตีสถาบัน นอกจากนี้มันยังมีแผนในการใช้บ้านนายปรีดีหลังนี้ เป็นที่พักของบรรดานักโทษคดีหนึ่งหนึ่งสองที่หลบหนีไปต่างประเทศ และไอ้พวกที่ลี้ภัยทางการเมือง จนตอนนี้คิวจองเข้าที่พักของบ้านหลังนี้ ยาวเป็นหางว่าวพิธาคิโอไปแล้ว อ้าวคิงรู้ได้อย่างไร ก็ต้องยาวสิจ๊ะ เพราะเร็วๆนี้พรรคก้าวไกลกำลังจะถูกตัดสินยุบพรรคจ้า ตบมือดิ และกรรมการบริหารพรรคถูกแบนทางการเมืองสี่ปี และไอ้สสก้าวไกลสี่สิบสี่ตัวที่ลงชื่อเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งมีสสตัวเฮ่ของก้าวไกลทั้งนั้นเลย ไอ้พวกนี้นะ มันไม่มีทางยอมรับคำตัดสิน และยอมรับโทษอย่างแน่นอน มันจะต้องหลบหนีไปต่างประเทศแน่ๆ และไอ้บ้านพักอัปรีดีหลังนี้นี่แหละ ที่จะเป็นแหล่งซ่องสุม รวมพลคนอัปรี แหล่งอเวจี คนล้มล้างอย่างแน่นอนนอนนอนมาลองทายกันสิว่า คนที่จองคิวขอไปลี้ภัยแหล่งอัปรีดีอเวจีพรรคก้าวไกลลำดับแรกมีใครกันบ้าง อีนี่นะ จองคิวตั้งแต่ก่อนธนาทวยจะซื้อบ้านซะอีก เพราะอีนี่มันรู้ตัวว่ายังไงมันก็ไม่รอดคุกแน่นอน ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็น้องไอ้องคชาตบึ้มบึ้มคือลือสะดือดำไงละจ๊ะ ผลต่อมาก็อีช่อพันนิกา อีนี่มันบอกกูจะได้ไม่ต้องโทรหาปีดีแล้ว ไปนั่งคุยกับวิญญาณปีดีในบ้านเลย จะได้เอามาอ้างกับไอ้พวกสามกีบได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องแย่งกันหรอกนะ พวกมึงได้ไปกันครบแก๊งแน่นอนพวกอีหาจิก และในเดือนพฤษภาที่จะถึงนี้ก็จะมีอีเวนต์เปิดตัวอย่างเป็นทางลูกลังเฮ้ยทางการ แต่คิงขอเรียกว่างานเปิดตัวแหล่งอเวจี รวมพลคนอับปี ก็เพราะวันนั้นไอ้ธนาทวยกับไอ้ปิยบุตรได้เชิญบรรดาสวะอาวุโสที่เคยมีประวัติศาสตร์อยู่ที่นี่ ทั้งไอ้สวะศิวรักษ์เข้าเนรคุณ และไอ้ชาญวิทย์เกษตรศิริที่เคยเจอกับอัปรีดีที่บ้านหลังนี้ด้วยนะจ้าพี่น้อง แล้วไอ้ธนาทวยกับไอ้ปิยบุตรยังวางแผนไว้ด้วยว่าจะใช้บ้านหลังนี้เปิดซ่อง ไม่ใช่จะใช้บ้านหลังนี้คอยปั่นกระแสโจมตีประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์โจมตีประเทศชาติโดยกะจะจัดฉากและอ้างว่าบ้านหลังนี้เป็นหมุดหมายหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะแวะมาเยี่ยวและชมประวัติศาสตร์ที่มันลวงหลอกโจมตีจ้า ซื้อมาสิบหกล้านยูโรหรือประมาณหกสิบสามล้านบาทก็ต้องใช้ให้คุ้มสินะแต่มึงอย่าคิดว่าจะมีแต่พวกมึงที่จะไปอาจจะมีคนเห็นต่างเอาขี้ไปปาหน้าบ้านพวกมึงให้สมกับเป็นแหล่งรวมอาจมก็ได้นะจ๊ะเอาล่ะคิงจองตั๋วไปปาขี้มันคนแรกเลยใครจะไปกับคิงบ้างแล้วเจอกันนะจ๊ะไอ้พวกอัปรีทั้งหลายเจ้านายเอ๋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 ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิงกันด้วยนะจ๊ะ